ครับ FC ครับตอนนี้ช่างจันก็ กำลังจะประกอบเครื่องนะครับแล้วก็นี่ก็คือร้านจันเซอร์วิสนะครับนี่ก็คือหอยยกรถนะครับนะเครื่องมือพร้อมทีมงานพร้อมนะครับช่างจันนะครับทำเครื่องได้แล้วทีมงานทำได้ไหมมี FC ถามว่า จะเอารถเข้ามาทำต้องให้ช่างจันเท่านั้นทำเดี๋ยวลูกน้องทำไม่ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่คนหลายคนคิดนะครับรู้ไหมว่าวิชาที่ผมมีอยู่ครับผมปล่อยให้กับทีมงานแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปครับเพื่อจะได้รู้ด้วยกันว่า ทีมงานเราทำงานได้จริงเหมือนช่างจันไหมนะครับช่างจันตั้งศูนย์ ลูกค้าสบายใจเพราะช่างจันรู้จริงเข้าใจจริง พอมาเจอแล้วทีมงานผมก็รู้จริงทำได้จริงเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะเห็นงานให้เรียบร้อยวันนี้ผมจะมาสุ่ม ว่าทีมงานเราจะตอบคำถามผมได้ไหมแล้ว FC ก็ ช่วยกันคิดด้วยนะว่าเขาจะตอบเราได้ไหมนะครับ นี่คือสลับกล้องนะครับสลับกล้องนะครับ FC นะสลับกล้องนะครับสลับกล้องมาแล้วสลับกล้องมาแล้วสลับกล้องมาแล้วทั้งห้องพักลูกค้าสีเขียวครับสลับกล้องมาแล้วมาถึงเครื่องยนต์ที่ประกอบนะครับตอนนี้คือกำลังจะประกอบนะครับช่างจันก็จะใช้ไขควงนี่แหละครับในการเป็นตัวชี้แนวทางนะครับ ขอคำครับอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้ครับเพราะมีคนหลายคนกำลังดูอยู่นะครับสัญญาณหายภาพสะดุดนะครับ ช่างร่วมทั้งสองคนเลย นะ จะถาม ช่างของเราว่า ทั้งราวนี้เขาเรียกว่าราวอะไรจะเพิ่งตอบนะทั้งราวเนี่ย นะแล้วมันอยู่ฝั่งไหนด้วยนี้เรียกว่าราวอะไรแล้วมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ FC ถ้าใครตอบถูกเอาไป100 บาทครับ FC ครับ ราวตัวนี้เขาเรียกว่าราวอะไรครับนี่ราวอะไรครับ ไอคนที่พูดเนี่ยราวจริงๆครับจะบอกให้ คนที่พูดนี่แหละคือราวตัวแท้เลย นะครับ นะ FC ครับอันนี้คือราวเลยครับตอบมาครับใครตอบถูกเอาไป100 บาทแล้ว นี่เรียกว่าราวเลยครับ ราวเลยครับ มันอยู่ฝั่งไหน ตอบมาด้วย ไม่มีใครตอบถูกเลยอ่ะ FC <laughs> ถ้าตอบไม่ถูกก็แชร์ให้เพื่อนดูก็ได้พี่น้อง เขาจะได้ตอบถูกนะครับ เฉลย ช่างราวเลยนะ
มันคือเพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอเสียครับ
เพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอเสียนะครับ ทางนี้คือ
ไอเสีย
ไอเสีย นะครับ FC ครับไอเสียมีกี่ช่องนะครับ มีบางคนถามว่าไอเสียมีแค่ช่องเดียวรถกระบะผมจอดอยู่ที่บ้านผมไปยืนอยู่ท้ายรถผมเห็นมันมีช่องเดียวอ่ะ ใครตอบถูกไอเสียมีกี่ช่องเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ FC ตอบก่อน ถ้าตอบไม่ถูกก็แชร์ไปครับ ไอเสียที่มันออกมาน่ะมีกี่ช่องใครตอบถูก FC ไม่กล้าตอบกลัวผิด <laughs> นะครับ นะ FC ครับไอเสียมีกี่ช่องครับ จะตอบนะว่ามีช่องเดียว มีเมื่อก่อนมีคนตอบว่ามีช่องเดียวตอนที่ไปเรียน อ่ะผมมั่นใจ 100% ครับ มั่นใจได้ยังไงว่า 100% ก็รถจอดอยู่ที่บ้านผมเห็นทุกวัน ไอเสียมันมีช่องเดียวไม่มีหรอก 3-4 ช่องว่างั้นFC ตอบมา4ช่องโอ้ตอบถูกพี่มาเอาตังค์เลยพี่1 2 3 4 4ช่อง4ช่องจริงไหม
จริงครับ เพราะลูกสูบมีสี่ลูก ต้องมีไอเสีย
ลูกสูบมี 4ลูก
ช่องครับ
นี่มี FC ท่านนี้ตอบมา2ช่อง <laughs> อ้าวต่อไปครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ FC ครับเพลาอะไรครับเนี่ย แล้วทำไมตัวนี้มันมีเว้าตัวนี้มันเป็นเรียบๆทำไมมันไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้เรียกว่าเพลาอะไรครับ เพลาอะไรครับ เขาเรียกได้2ชื่อครับเพลาอะไรครับ แล้วมันอยู่ฝั่งไหนFC ไม่กล้าตอบกลัวตอบผิดเอาเฉลยครับเพลาอะไรครับ
เพลาลูกเบี้ยวหรือแคมชาฟต์ครับ
ถูกต้องครับถ้าภาษาคนที่เรียนมาคือเรียกว่า camshaft camshaft ของฝั่ง
ไอดีครับ
ไอดี เอา camshaft ฝั่งไอดีไปใส่ฝั่งไอเสียได้ไหม
ไม่ได้ครับ เพราะต้องหลบแป๊บหัวฉีดฝั่งไอดีครับ
เพราะว่า ถูกต้องครับมันต้องหลบแป๊บหัวฉีดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมาก
นี่ครับ
ถ้าเราใส่ผิดปุ๊บมันจะใส่แป๊บหัวฉีดไม่ได้มันจะชนนะครับ ทีนี้จะถาม FC ว่า camshaft ตัวเนี้ย นะครับมันอยู่ฝั่งท่อไอดี อันนี้คือท่อไอดีครับจะมีเข้ามาในนี้อากาศมันจะมาจากท่อกรองอากาศ กรองอากาศหลักการก็คือ1กรองอากาศ2วิ่งเข้าเทอร์โบ3เข้าอินเตอร์4เข้าท่อนี้ อันนี้คือตัวที่4แล้วมันออกจากรูนี้เข้าไปในห้องเผาไหม้จะถาม FC ว่า มันเข้าไปในห้องเผาไหม้เข้าไปกี่รู ตอบมาครับกี่รูครับ อันนี้รูน้อยๆรูเดียวครับเนี่ย แล้วมันจะเข้าไปในหัวลูกสูบกี่รูครับ FC ตอบมาครับ FC ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน เรื่องนี้มันเรื่องยากหรือเรื่องง่ายก็ไม่รู้นะ <laughs> FC ตอบมา1รู เฮ้ย FC ครับ1รูจริงเหรอ <laughs> มีคนเปลี่ยนใจตอบ4รูถูกต้องครับ4รูถูกต้องครับ ก็มันเห็นเข้ารูเดียวก็นึกว่ามันจะเข้าไปในรถยนต์รูเดียวพี่เขาตอบ4รูอ่ะพี่เขาเก่งมากเลยนี่จะให้ดูอย่างนี้ อากาศเข้ารูนี้นะครับจากนั้นมันก็จะวิ่งเข้ามาในโพรงนี้แล้วก็เข้ารู1มีคนตัวเข้ามาครับสัญญาณก็เลยหายครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะปิดสัญญาณก่อนแล้วค่อยไลฟ์สดนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวผมขอปิดสัญญาณตอนนี้เลย นะครับไม่มีใครโทรเข้ามารบกวนเราแน่พี่น้องมือถือเราต้องนิ่งๆนะครับผมปิดสัญญาณแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครโทรหาช่างจันได้แล้ว นะอ้าว จะถาม FC ว่า รูนี้นะครับ มันเป็นรู อะไรครับ เอาตัวมาใส่หน่อยแล้ว รูสองรูนี้คือรูอะไรครับ อ้าวใครตอบถูกกันไป100 บาทครับรูอะไรครับ อันนี้คือรูท่อไอดีอากาศเข้าตรงนี้ แล้วอันนี้มันเข้าไปใน ข้างในเหมือนกัน อะไรเข้าไปในรูนี้ครับ เฮ้ยพี่น้องคนนี้เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห มีคนตอบถูกด้วยอ่ะ พี่มาเอาตังค์เลย100มา แล้วมันทำหน้าที่อะไรครับรูนี้ทำหน้าที่อะไร เสียเข้าไปหน่อยเลย นี่EGR มีคนตอบถูกด้วยอ่ะ โอ้โหเอาดึงออกมา ครับฟังดีๆครับ FC นะ รูนี้มันมาจากฝั่งโน้นฝั่งท่อไอเสียเวลาสตาร์ทเครื่องปุ๊บไอเสียมันจะวิ่งเข้าตรงนี้ ออกจากรูนี้แล้วมาวิ่งเข้ารูนี้ แล้วก็เอาไอเสียน่ะไป ห้องเผาไหม้อีกทีนึง บอกตรงๆเลยว่าการที่เอาไอเสียมาเข้าห้องเผาไหม้เนี่ย มันไม่ดีหรอกเพราะว่าไอเสียมันเกิดจากการเผาไหม้ที่เป็นฝุ่นละอองของ เขม่านะครับ ทีนี้ในเมื่อเขม่าวิ่งเข้าตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้ชุดนี้มันดำมันสกปรกถ้าให้ดีอ่ะปิดรูนี้เลย รู้สึกว่าเราซื้อมายังตัวปิด
ใส่มาแล้วครับ
เอามาดูดิเอามาดูดิ ปิดแม่งไปเลยพี่น้อง ปิดเลย
ใช่อันนี้
อันนี้มันไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ปิดแบบนี้เลยครับนี่ พอเราปิดปุ๊บนะ ไอเสียมันเข้ามาในนี้ไม่ได้ อันนี้ก็จะสะอาดพอสะอาดปุ๊บตรงเนี้ยแค่ลมมาจากโทโบมันก็แรงชิบหายแล้ว ลมเข้ารูนี้แล้วอัดเข้าไปในเครื่องยนต์แค่นี้มันก็ดีตายหาแล้วตัวนี้ไม่ต้องมาใส่เลยไอเสียปิดไว้เลยครับนี่ แต่ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์ 3,000 D-Max Common Rail รุ่นใหม่ปี 2020 นี้นะ 20 21 22 นะครับถ้าเราปิดตัวนี้ปุ๊บไฟแม่งโชว์ วิธีแก้ปัญหาเรื่องไฟโชว์คือ ปิดโค้ด วิธีปิดโค้ดก็คือปิดตัวนี้ไม่ให้มันสั่งงาน แล้ว FC ถามมาว่าถ้าปิดโค้ดแล้วจะมีผลเสียกับ EGR ไหม ช่างจันบอกเลยว่าถ้าเราทำให้นะถ้าปิดโค้ดปุ๊บ EGR ของคุณน่ะจะอยู่ได้ประมาณ 20 ปีครับ เราปิดโค้ดให้แล้วนะ รับประกัน EGR ให้ 20 ปีครับถ้าคุณซื้อใหม่ 3 ปี ตัวหนึ่ง3 ปีตัวหนึ่ง3 ปีตัวหนึ่งพี่ว่า 20 ปีเป็นเงินกี่พันครับ แต่ถ้าเราใช้ระบบปิดโค้ดให้เรียบร้อยแล้วมันจะยืดอายุการใช้งานถ้าเราปิดโค้ด EGR แล้วอายุการใช้งานของ EGR จะอยู่ประมาณ 20 ปี ถ้ารู้ไม่จริงพูดไม่ได้หรอกครับพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครที่ปิดโค้ดแล้วคือเป็นคนที่คิดถูกครับ ให้ปิดแค่ตัวเดียวนะอย่าไปปิดตัวอื่นนะโอเค จากนั้นนะครับ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวช่างจะเพิ่งเฉลยนะ FC ครับใครตอบถูกครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับราวตัวนี้เขาเรียกว่าราวอะไรครับเนี่ย เอาไปทีเรื่องนะครับอันนี้ใครตอบถูกครับ FC ตอบไม่ถูกเหรอ ราวอะไรครับเนี่ย FC บอกว่าราวหัวฉีด เฮ้ยมีคนตอบถูกด้วยว่ะ เขาเรียกว่ารางหัวฉีดเก่งนะ คนในกลุ่มเรานี่เก่งมากเลยนี่เรียกว่ารางน้ำ <laughs> ตอบถูกครับรางน้ำรางน้ำมัน
รางน้ำมัน
อ่ะพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปดีๆจังหวะที่เราจะแซงเหยียบคันเร่ง ความเร็ว60กำลังจะเหยียบแซงเลยแบบ60 70 80 90เหยียบแซงอืดคันเร่งให้สุดเลย จังหวะนั้นเครื่องดับทันที FC รู้ไหมว่าอะไรเสียหาย รู้ไหมครับ ตัวนี้แหละครับพัง ตัวนี้นะครับมันจะทนแรงดันน้ำมันมาจากปั๊มตัวนี้นะครับมันจะดึงมาจากถังแล้วก็ปั่นปั่นแล้วเข้าตรงนี้แล้วตัวนี้ทนแรงดันน้ำมันอยู่ที่กี่ปอนด์ครับ200ขึ้นหรือว่า100ขึ้นครับตอบมาครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาแรงมากๆปุ๊บมันจะเปิดลิ้นจะเปิดปุ๊บน้ำมันจะยกกลับไปที่ถังเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมที่เวลาเขาว่าท้ายรางอ่ะเขาก็เอาตังเหรียญ50 ตังค์ ไปใส่ไว้แล้วก็ให้มันแข็งให้มันเปิดช้านะครับถ้ามันเปิดเร็วเกินไปจังหวะที่เราเหยียบคันเร่งแล้วมันจะวอดนะครับเพราะน้ำมันมันไหลกลับถังนะครับ เครื่องยนต์มันต้องการปล่อยน้ำมันเข้าหัวฉีด 100% แต่ กำลังมันมาแรง น้ำมันต้องจ่ายแรงแต่แรงอัดมันสูงตัวต้านทานตัวนี้มันเลยยกกลับมันก็ทำให้เครื่องยนต์ดับ มีคนตอบว่า170 ปอนด์ ผิดนะ ผิด ตัวนี้แรงดันสูงนะครับพี่น้องอีกคนตอบว่า200ไม่ถูกครับ แต่ก็เกือบถูกนะ อีกคนหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับตอบมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับจะได้ความรู้ด้วยกันครับ250เกินไปหน่อยหนึ่งครับ <laughs> นะครับ240ถูกต้องนะครับนะ220มันก็ใช้ได้ครับแต่จริงๆมัน240นะครับ ถ้าเป็น180ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับถ้าเกิดว่ามันทนแรงดันได้แค่180นะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งเพื่อจะแซงเครื่องมันจะดับกลางอากาศเพราะมันวอด พอสตาร์ทใหม่ มันจะไม่ติดมันต้องสตาร์ทประมาณ3ครั้งแล้วก็ติดวิ่งได้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้ดีต้องดูดีๆนะครับถ้าใครไม่อยากให้เครื่องยนต์ดับกลางอากาศตั้งไว้เลยสัก250นู่น คุณจะอยากว่าเร่งแซงยังไงก็แซงแม่งเต็มที่เลยตั้งไว้เลย250 300แต่ตั้งมากไม่ได้นะ น้ำมันมันไม่ไหลกลับถัง
รางแตก
ถูกต้อง เพราะตัวนี้มันแรงมากเลย นะครับแต่รู้สึกว่าตังเหรียญ50ตังค์ปะ
ใช่ครับ
ช่างจันมีเหรียญ50ตังค์ไว้ประมาณ20กว่าเหรียญนะพี่น้องเตรียมไว้ <laughs> ไว้ปิดนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะถ้ามันเสีย นะมันเป็นไฟทั้งหมด3สาย แล้วมันจะมีอาการเขกด้วยนะ เครื่องยนต์เขกเพราะมันจ่ายน้ำมันไม่สมบูรณ์ นะครับเขกคล้ายๆกับ ชาร์ปละลายอ่ะนึกออกไหม บางทีอาจจะไม่ติดด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้นะครับ เสียเหมือนกันเพราะการจ่ายน้ำมันอ่ะมันไม่สะดวกไม่ smooth นะเพราะว่าฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก อาการพวกนี้มันก็ อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นหัวใจหลักเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็สำคัญกว่านะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ FC ครับตัวนี้ใครตอบถูกเอาไป200 บาทเลยนี่ตอบยากมากตัวนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกครับ FC ครับ นี่มาเอาตังค์นะใครตอบถูกมาเอาตังค์เด้อ นี่ครับนี่เรียกว่าอะไรครับเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้สำคัญมากนะ ถ้าไม่มีตัวนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะพี่น้อง SCV วาโอ้โห พี่นโมพี่เก่งแท้ อีกคนหนึ่งตอบว่า EGR วาซันพี่น้อง ไอ้ตัวนี้คือ EGR SCV วาครับถ้าตัวนี้มันร้อนมากๆนะครับ มันจะปิดน้ำมันไว้ทำให้น้ำมันไม่จ่ายพอน้ำมันไม่จ่ายปุ๊บ น้ำมันก็จะไม่มีเข้ารางรถก็จะดับนะครับ ตัวนี้นะครับมันทำให้เครื่องยนต์ดับเนื่องจากว่า ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันอย่างเดียวถ้ามันเปิดน้ำมันน้อยนิดเดียวน้ำมันเข้าไม่พอเครื่องยนต์ก็เร่งไม่ออกนะครับวอดนะถ้ามันเปิดสุดก็ปกตินะครับอันนี้เขาเรียกว่า SCV valve นะครับ แล้วตัวนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้มีคนตอบว่า SCV valve เหมือนกันนะมั้งนะ อ่ะ FC ครับ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่ แล้วก็หลักการทำงานนะครับตัวนี้มันจะ เวลามันร้อนๆปุ๊บจะยืดมาเองครับมันจะยืดยาวมาข้างนอกเพื่อจะมาปิดรูนี้ไว้ พอปิดรูนี้ไว้ปุ๊บน้ำมันก็จะ วิ่งเข้ารูนี้แล้วก็เข้ารูนี้เร็วเลยปู๊ดไปถึงสูบสี่เลยนะครับ แต่ถ้าตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะ ตรงนี้จะปิดรูไว้นะครับ น้ำก็วนในระบบ FC รู้ไหมว่าทำไมตอนเช้าสตาร์ทเครื่อง ขับแป๊บเดียวความร้อนขึ้น ก็เพราะว่าน้ำในหม้อน้ำมันไม่วิ่งเข้า เพราะมันปิดตรงนี้อยู่นี่มันปิดตรงนี้ไว้นี่เห็นไหมเนี่ย น้ำไหลเข้าตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้เพราะมันปิดสนิทเลยมันไม่มีน้ำเข้า มันมีแค่น้ำในห้องเครื่องนิดหน่อยนี่น้ำจากล่างเครื่องใต้ฝาสูบนี่เสื้อสูบนี่ ออกจากรูนี้มาเข้ารูนี้ออกจากรูนี้เข้ารูนี้ออกจากรูนี้เข้ารูนี้นาทีเดียวความร้อนมันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ นะ FC ตอบถูกวาล์วน้ำ นะครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บปั๊มน้ำทำงานน้ำออกจากรูนี้มาเข้ารูนี้ออกจากรูนี้เข้ารูนี้1 นาทีความร้อนขึ้นแล้วขึ้นปกติ พอความร้อนได้80 องศาปุ๊บวาล์วตัวนี้เปิด แล้วพอวาล์วเปิดปุ๊บตัวนี้มันก็ปิดรูนี้ไว้ น้ำร้อน ก็ไปเข้าใต้หม้อน้ำน้ำเย็นเข้าไปแทนที่นะครับนี่คือหลักการทำงานของมันนะ อย่าไปเอา สว่านมาเจาะรู เดี๋ยวตัวนี้มันจะไม่เปิดไม่ทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีทำที่ถูกต้องนะครับ FC เราเก่งนะ เดี๋ยวผมจะเอายากๆให้ FC ตอบ อะไรยากบอกมาเร็ว เจอแล้วของยาก ติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ FC ครับ ไอเสีย มันเข้ารูนี้นะครับออกจากรูนี้สิออกจากเครื่องยนต์1รู2รู3รู4รูแล้วก็ออกมาตรงนี้ไปเข้าแคทแล้วก็ออกไปท่อเสีย แล้วทำไมมันต้องออกรูนี้ด้วยเพราะอะไรครับ ไอเสียออกจากรูนี้ไปไหนครับ ไอเสียออกจากรูนี้แล้วไปไหน รถคันนี้มีท่อไอเสียแค่ท่อเดียวแต่ทำไมมันมี2ท่อให้ออก อ้าวใครตอบถูกเร็วหน่อยเร็ว เร็วหน่อยเร็วหน่อย FC บอกว่ามันช่วยกันออกมันจะได้ เร็ว <laughs> FC ครับ รูที่ออกไปไหน ออกไปไหนออกไปไหน อ้าว FC ชินวัตรตอบถูกคนแรกเลยครับออกจากรูนี้วิ่งไปเข้ารูนี้ไปโผล่ฝั่งโน้นเข้า EGR โอ้โห FC เรามันน่ารักจริงๆเลยเขาเก่งมากเลยนะ อ่ะรูนี้ขอตัวนี้หน่อยเร็ว FC ครับ มีลูกค้า เถียงกับช่างหลายที่ เขาไม่อยากให้ไอเสียเข้าไปในท่อไอดี ถ้าเขาปิดรูนี้ นะครับปิดรูนี้ เอาใหม่ดีกว่า เอาฝั่งนี้ ถ้าปิดรูนี้ ไอเสียจะไปท่อไอดีไหมครับ ตอบมาครับ ใครตอบถูกครับ ไอเสีย ออกจากเครื่องยนต์ ออกจากรูนี้แล้วก็วิ่งมานี่ แล้วจะไปหา EGR ถ้าเราปิดรูนี้ ไอเสียจะไปหา EGR ไหมครับ FC บอกว่าไป อ๋อแสดงว่ามันรั่วสิมันถึงไป มันรั่วหรือเปล่าดูดิ ทำมองดูดิมันรั่วไหมเนี่ย FC ตอบว่าไม่ไป อีกคนนึงตอบว่าไปได้เหมือนเดิม อ่ะ ถ้าเกิดว่าผมย้ายที่ เอามาปิดตรงนี้เลย ปิดตรงนี้เลยสตาร์ทเครื่องอย่างแรงเลย FC คิดว่าไอเสียออกจากรูนี้ ไปท่อไอดีได้ไหมครับ ไปได้ไหม ลูกค้าบางคนบอกว่าไปได้
ไปไม่ได้ครับ
ลูกค้าบางคนบอกว่าช่าง ให้ปิดตรงนี้ด้วย ให้ปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็ให้ปิดตรงนี้ด้วย สามที่เลยนี่ สามที่เลย มันถึงจะไม่ไป 100% เห็นไหมครับ FC ครับ คือบางทีนะครับที่ช่างเขาบอกให้ปิดสามที่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ค่าแรงเยอะ จริงๆแล้วนะคุณปิดแค่ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย ค่าใช้จ่าย200 บาท แต่ผมบอกว่าปิดสามที่เลยค่าใช้จ่าย 1,500 ลูกค้ารีบปิดสามที่เลย <laughs> นี่แหละครับคือ ผลลัพธ์เราดูที่ผลลัพธ์พี่น้องเราดูที่ผลลัพธ์ถ้าเราปิดรูนี้แล้วนะ ยังไงมันก็ไปไม่ได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราปิดรูนี้ไอเสียก็ออกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น FC ครับต้องนึกภาพให้ดีเด้อ อย่าไปเชื่อช่างพี่ครับต้องปิดสามที่เลย ค่าใช้จ่าย 1,500 <laughs> จริงๆอะปิดที่เดียวก็พอแล้วเงินน่ะเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างเหอะ เพราะว่ามันต้องทำอีกหลายอย่าง ท่อน้ำตัวนี้ต้องเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเบียดนิดนึงเราต้องงัดลงมา อันนี้งัดลงเลย
สเก็ตลูกเกด
โอเค โอเคห่างอะไรไหมเนี่ย ห่างแล้วเยี่ยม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  อ่ะนี่เยี่ยมเยี่ยมนี่เยี่ยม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 ถูกต้องถูกต้องซีลใส่ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง เดี๋ยวจะหาอะไรยากๆให้ FC ตอบ FC เราเก่งอ่ะผมถามอะไรตอบได้หมดเลยFC ครับตรงนี้เรื่องน่ารู้ โซ่จักรยานนี่ครับโอ้ยไม่ใช่โซ่มอเตอร์ไซค์นี่โซ่มอเตอร์ไซค์อายุการใช้งานกี่เดือน กี่ปีกี่โล นะ FC ครับใครตอบถูกเอาไปเลย100 บาท โซ่ราวลิ้นของรถดีแม็กตัวนี้อายุการใช้งานกี่กิโลครับ ตอบมาครับกี่โลครับ อ้าวตอบถูกหรือเปล่า FC ออกจากกลุ่มไปเยอะเลย ก็หลายพันอยู่ นะครับ บางคนก็เปลี่ยนนะ มีเยอะครับคนที่ไม่รู้นะครับไปหาช่างช่างก็บอกว่าพี่ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไหมเนี่ย อ่ะเปลี่ยนเลยเนี่ยรถป้ายแดงเพิ่งวิ่งมาได้แค่3 ปีเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้ว เขาบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะ ถ้ามันขาดขึ้นมา ตัวนี้พังกระเดื่องหักตัวนั้นแตกลูกสูบกระแทกวาล์วเกิดความเสียหาย ลูกค้าก็เลยรีบเปลี่ยนสาย ไม่ไปแล้ว โอเคครับ FC ครับสัญญาณไม่ดีครับยังไงก็พบกันพรุ่งนี้นะครับ